แล้วคนที่กินเหนียวกินมันเมื่อก่อนเนี่ยต้องทำพิธีเกิดใหม่ ด้วยใช้หญ้าคาเนี่ย วัดให้เท่ากับตัวของแต่ละคน แล้วก็อยู่ลักษณะของท่าเด็กก่อนคลอดอ่ะ เพื่อ
อยู่ในครรภ์นะ
อยู่ในครรภ์ครับแล้วก็คลายออกมาให้หลุดพ้นเหมือนกับว่าล้างมลทินเกิดใหม่
โอ้พิธีนี้มันยากเหมือนกันนะ
ใช่ครับไม่ใช่กินกันง่ายๆเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำมนต์
สะเดาะเคราะห์ไล่
รดน้ำมนต์ก็ ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง แล้วก็ถึงจะเข้าพิธีแต่ก่อนพิธีก็ไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนไหว้พระแบบย่อๆแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์กำหนดไหว้ครู ยะมัง
ยะมหัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
สรณังคโต
สรณังคโต
อิมีนาสักกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตัง
ตัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ทุติยัมปิยะมัง
ทุติยัมปิยมหัง
ครูอาจารุกันเจ้าเอ๋ย
ข้าพเจ้ารู้กันเจ้าเอ๋ย
ทานอยากกินข้าพเจ้า
ท่านอยากกินข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะไม่กินทาน
ข้าพเจ้าจะไม่กินทาน
ตามตำราเลยเนี่ยคนที่กินก่อน ก็จะรับการกินก่อนหมายถึงว่า ถ้าคนที่หนึ่งเนี่ยเคยกินมาก่อนแล้ว 2-3 ครั้งอะไรก็แล้วแต่คนที่อยู่ข้างหลังยังไม่เคยกินเลยต้องต่อหลัง แม้จะอาวุโสกว่าก็มากินก่อนไม่ได้ คือหมายถึงว่าไม่ได้นับอายุของคนกินแต่นับเรื่องของการเข้ามากินข้าวเหนียวดำเนี่ยใครเคยกินก่อนก็ได้รับการกินก่อนถ้ามาครั้งต่อไปครั้งถัดไปนะครับโดยไม่ได้เช็คอายุของคนกินว่าใครอายุอาวุโสกว่าแต่จะนับจำนวนครั้งที่เคยกินมากกว่าเป็นคนกินในครั้งถัดไป
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับ
ก็ถามกัน ถามว่าคนนี้กินกี่ครั้งแล้วคนนี้บอกกิน2 ครั้งแล้ว แล้วคนนี้อายุ20 ปีกิน2 ครั้งแล้วคนนี้อายุ50 ปียังไม่เคยกินเพราะคนที่ต้องกินก่อนเพราะคนที่อยู่หลังอายุมากก็จริงแต่ไม่เคยกิน
ทำไมมีการ
เขาอาจารย์ คล้ายๆกับว่านับอาวุโสทางด้านการเข้ามาในสำนักประมาณนั้น
เรื่องของการกินเป็นอันดับในการ
ครับครับแล้วก็จะให้เกียรติกันเป็นที่รู้กันแต่ว่าเท็จจริงลึกๆกว่านี้เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถือปฏิบัติกันมา
อ๋อ อ่ะ
ถือปฏิบัติอย่างนี้
การสิ่งที่เราสอบถามก็เป็นเรื่องของการจัดจ่ายก็ต้องตรงไปตรงมา
ครับ ครับ
แล้วก็มันก็จะเสื่อมไปโดยมนตราตัว
ครับ
เขาเอง
ครับ
อืมแล้วพอหลังจากกินเสร็จอะไรเรียบร้อยนี่มีข้อห้ามอะไรไหมครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือศีลข้อ3เพราะตกลงกันก่อนแล้ว
อ๋อ
ตกลงกันก่อนแล้วว่าถ้าใครทำ ปฏิบัติตามกฎนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าร่วมพิธี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติได้ก็โอเคก็คือหลังจากที่กินแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะผูกคำว่าผูกนี่หมายถึงว่าสิ่งที่เหนียวกินมันเนี่ยให้อยู่ร่างกายในตัวเรา
คงทนไว้
ใช่ครับต้องผูกก่อนมันถ้าไม่ผูกก็อันนี้เป็นความเชื่อทางพิธีกรรมนะครับไม่ผูกถ้าไม่ผูกก็หลุดหมดมันต้องผูกก่อนอาจารย์ก็จะผูกให้จนจบ
อ๋อ
มะ อะ อุ มะ อะ อุ มะ อะอุ
แล้วรูปแบบพิธีกรรมนี่มีการเปลี่ยนโฉมไปไหมหรือยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นโบราณเลยเนี่ย คนเข้าพิธี ต้องนุ่งผ้าขาวม้า
สี
สีอะไรก็ได้แต่เป็นผ้าขาวม้าไม่ใช่ใส่เสื้อใส่กางเกงเพราะว่าเวลากินมันเนี่ยลูบมันต้องลูบเข้าไปตามตัว
ให้เข้าขุมขน
ใช่ครับให้ซึมเข้าไปในตัว ทั้งแขนทั้งขา
ครับ
แต่ปัจจุบันถ้าใส่กางเกงมันจะลูบไม่ได้เพราะมันเนี่ยจะซึมเข้าไปตามตัวอย่างที่บอกคือลงอักขระแล้วเนี่ยเพื่อให้แคล้วคลาดตามตำรานะครับให้แคล้วคลาด แต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้นุ่ง
แล้วขั้นตอนในการกินก็ยังคงปฏิบัติเหมือนเดิม
กินก็เหมือนเดิมเวลาอาจารย์ป้อนก็มะ เวลาเคี้ยวก็อะเวลากลืนก็อุมะอะอุสามคำสามครั้งนะครับแล้วกินครั้งละสามคำ
มะ อะ
ต้องเคี้ยวหรือกลืน
ตอนป้อนก็มะแล้วเคี้ยว
มะ
เพราะว่าก้อนก็คงประมาณก็
อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พอสมควรนะใช่ไหมก็แล้วแต่คนปั้นแล้วก็แล้วแต่คนกินถ้าคนกินหลายครั้งเนี่ยก้อนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาแต่คนไม่เคยกินหรือน้อยครั้งเนี่ย
มะ อะ
ก็อาจจะกลืนลำบากหน่อยเพราะไม่คุ้นชินกับรสชาติซึ่ง
นะโม ตัส
ค่อนข้างขม
สะตัสระยะโว
ถ้าหากว่าใส่ตัวยาตามตำราแบบครบสูตรจริงๆก็ขม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุตติบุตติบุตติ พุทธัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมานะอานุโกนังกาโตมานาภะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะอุ นะโมพุทธายะมะอาอุวะมาอะมาอุทีปะจะกงกง หิมหัมหึมหุมอาวามหูดู อึ
มะ อะ อุ มะ อะ อุ มะ อะ อุ
โอมิจะตึงไปจะตังไปจะกงไปจะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมจะคงคงกันตุ
ก็เป็นพิธีกรรม
ครับ
การกินเหนียวกินมัน
ครับ
ถ้าเกิดเป็นทางภาษาใต้เขาเรียกการ เหนียวดำเหรอ
เหนียวดำเหนียวดำ
มีภาษาแตกต่างท้องถิ่นอะไรไหมฮะ
ไม่เรียกเหนียวดำกินเนี่ยกินเหนียวดำ
กินเหนียวดำ
ครับ
อย่างนั้นเลยนะ
แค่นี้รู้กันถึงรู้กัน
อ๋อครับ
ครับ
อิติปิโตวิเตเตอิเตเตพุทธังเตเตนะพุทธนุโตอโลโยปิสัมภวะ
ครับก็ได้ชมเทปสัมภาษณ์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับศิษย์สายเขาอ้อ
ค่ะ
ท่านเป็นศิษย์พุทธคมของพระครูปานปรธรรมโมนะครับหรือพ่อท่านปานนะครับอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ชมพิธีกรรมเข้มขลัง
ค่ะ
ของศาสตร์เขาอ้อโบราณ
ใช่
คือพิธีกรรมอะไรครับคุณตูน
กินเหนียวกินมันนะคะ
ผมก็
ก็คือในพิธีกินเหนียวกินมันนะคะถ้าตามศาสตร์ของเขาอ้อแล้วนะคะ
ครับ
ปีหนึ่งเขาจะกินกันแค่2 ครั้งเองนะคะคุณเอ
ครับผม
ค่ะก็คือจะทุก
เดือน 5 กับเดือน 10
เดือน 5 กับเดือน10 นะคะของทุกปี
ครับผม ครับผม
นะคะ
แล้วก็ ในเทป VTR ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับก็เป็นพิธีกรรมโบราณจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการกินเหนียวกินมันนะจะต้องมีการถอดเสื้อ และที่สำคัญก็ต้องใส่นุ่งผ้าขาวม้า
ค่ะ
เพื่อให้น้ำมันเขาเรียกอะไรน้ำมันงา
เวลาลูก
ลูบเข้าแล้วก็มะอะอุนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ผมเองก็ได้มีโอกาสได้กินเป็นครั้งที่สอง
นะคะครั้งแรกคุณเอกินที่ไหนคะ
ครั้งแรกเนี่ยจำได้ว่าเป็นพิธีปลุกเสกพระยอดขุนพลรุ่นทินวโร ที่วัดดอนศาลานะครับแต่
อ๋อ ค่ะนั่นถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกนะครับแล้วก็ในวันเวลาผมต้องขออภัยด้วยครับผมจำเวลาไม่ได้
ค่ะ
นะฮะแต่จำได้ว่าพิธีปลุกเสกพระยอดขุนพลรุ่นทินวโรซึ่งในวันนั้นอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ก็เป็นเจ้าพิธีด้วย
ใช่ค่ะ
ก็มีสิ่งอัศจรรย์เหนือธรรมชาติปรากฏการณ์หลายครั้ง
ค่ะแล้วก็ที่เราเคยนำเสนอกับแฟนรายการไปก็คือว่าถ้าคนที่กินเหนียวกินมันถึง3 ครั้งนะคะก็มีความเชื่อว่าจะคงกระพันอันนี้ใช่ไหมคะคุณเอ
ครับ อันนี้เป็นด้านคงกระพันนะฮะแล้วก็แคล้วคลาดแล้วก็รวมถึงเสน่ห์เมตตาขั้นสูง
อืม
นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนั้นเขายังบอกว่า เชื่อกันว่านะครับว่าสามารถที่บำบัดโรคปวดเอวปวดหลังได้
ใช่เพราะว่า น้ำว่านใช่ไหมคะที่นำมาหุงเหนียวเนี่ยก็คือมีสรรพคุณทางยานี่หลากหลายมากนะคะที่คุณตูนตอนไปหาว่านยากับอาจารย์เปลี่ยนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็ได้ถามกับอาจารย์เปลี่ยนเป็นบางตัวเหมือนกันนะว่าว่านตัวนี้มีคุณวิเศษยังไงอาจารย์ก็จะบอกอ๋อตัวนี้ก็เกี่ยวกับโรคเอ็นโรคเอ็นโรคกระดูกอะไรพวกนี้
ครับ ครับ ครับผม
นะคะบางตัวก็เกี่ยวกับเลือดลม
ครับ
นะคะก็คือในส่วนของน้ำว่านยาเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ การ
เขาเรียกอันอย่างนี้ฮะคือตำราเขาอ้อเนี่ยท่านจะมีเกี่ยวเรื่องแพทย์แผนไทย
ใช่
ก็คือเป็นว่านสมุนไพรโบราณนะครับ
ก็คือจะมีสรรพคุณทางยาครบถ้วนนะคะ
ใช่ ครับผมก็อันนี้เป็น ของโบราณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ในการบำบัดนะครับต้องย้ำนะฮะใช้ในการบำบัดและเป็นความเชื่อตั้งแต่ สมัยครูบาอาจารย์ท่าน
ค่ะแล้วเดี๋ยวขอถามคุณเอนิดนึง
ครับ
ตอนที่เรากินเหนียวกินมันเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วรสชาติในการกินมันเป็นยังไง
โอ้โหขมมากเลยครับไม่ต้องบอกครับเหนือคำบรรยายนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกินเหนียวกินมันนะครับผมบอกให้เลยว่า คุณต้องได้ลิ้มรสในของความขมที่ไม่เคยขมมาก่อน
อืม
ถือว่าขมมากนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฤทธิ์ของทางว่านยาสมุนไพรทางปากใต้
ค่ะ
ซึ่งเป็น สูตรของครูบาอาจารย์
ค่ะ
ของพ่อท่านเขาอ้อ
ค่ะ
ท่านได้ คิดค้นสูตรตัวนี้มาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะครับ
ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาของคนปากใต้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ของพ่อท่านเขาอ้อนะครับต้องยกให้ครับ
ค่ะ อันนี้จริงหรือเปล่าคะที่คุณพี่เจี๊ยบ พัทลุงนะคะเคยบอกว่าถ้าคนเนี่ยถ้าจิตใจเนี่ยไม่บริสุทธิ์นะคะเวลากินเหนียวกินมันเนี่ยจะกลืนไม่ลง
ครับ ครับ ก็ถูกต้องครับเพราะว่ากฎเหล็กของ ขาสายเขาอ้อเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชม ได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับกฎเหล็กในข้อนั้นก็คือข้อ3นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องของกาเมคือห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับพูดภาษาแบบบ้านๆแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอถ้าเกิดใครกินเหนียวกินมันเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วก็ไปทำผิดศีลข้อ3เนี่ยเรื่องของกาเมเนี่ยก็เขาเชื่อว่าน้ำมันที่เรากินเหนียวกินมันเข้าไปเนี่ยมันจะไหลออกมาตามขุมขน
จะออกตามขุมขนแต่ถ้าเวลานอนเนี่ย <clears throat> ก็คือว่าอาจจะออกเป็นรูปติดที่นอนเลย
ถ้าเกิดเรานอนอยู่กันเนี่ยเขาจะเป็นรูปคนเลย
นะคะ เป็นรูปตัว เป็นรูปตัวเราเลย
นั่นก็คือเขาเรียกอะไรพุทธาคมของเขาอ้อเนี่ยก็จะออกจากตัวเราหมด
เสื่อม ก็คือจะเสื่อมไป
เริ่มต้นติดลบศูนย์นะครับไม่ใช่ศูนย์เฉยๆนะติดลบศูนย์เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่ พี่เจี๊ยบพัทลุงเคยบอกเนี่ยแล้วจะทำพิธี
ครับ
เขาเรียกอะไรบริสุทธิ์ตัวใหม่เนี่ยก็เป็นไปได้ยาก
ก็เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าถือว่าเจตนาที่ตั้งใจจะทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่อง
ก็ต้องยึดถือให้ได้
ใช่และอันนี้ถึงบอกว่า
อ่าฮะ
ถ้าเกิดคุณคิดจะเข้าไป ร่วมพิธีกินเหนียวกินมันพิธีเข้มขลังของสายเขาอ้อโบราณแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คุณต้องชั่งใจตัวเองนะว่าคุณสามารถที่จะปฏิบัติตามกฎเหล็กของครูบาอาจารย์ในสมัยบุรพาจารย์ในอดีตได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะต้องศรัทธา และมีแหล่งเชื่อมั่นสูงมาก
ใช่ ก็ถือว่ากฎเหล็กของทางศาสตร์เขาอ้อนะคะก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ครับ
แต่ก็ไม่ง่าย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็เอาเป็นว่า ผมต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ค่ะ
กัลยาณมิตรระดับ VIP นะครับพันเอกนครเอกนะครับท่านก็ขอร่วมไปสังเกตการณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าท่านเป็นศิษย์สายเขาอ้อแล้วนะครับ
ค่ะก็คือท่านก็ได้ร่วมพิธีกินเหนียวกินมันในครั้งนั้นครั้ง
แล้วก็ เป็นครั้งแรกของท่าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านเองก็ถามผมตลอดนะครับว่าต้องจะทำอย่างไรอะไรไงผมบอก ท่านครับไปเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองดีกว่า
ค่ะ
และท่านก็เกิดความศรัทธากับครูบาอาจารย์ปรมาจารย์ ทองหูยาน
ค่ะ
ปรมาจารย์ทองเท่า
ค่ะ
แล้วก็พ่อท่านเอียดวัดดอนศาลา
ใช่
พ่อท่านปาน วัดเขาอ้อ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงอาจารย์นำชินวโร
ค่ะ
ท่านศรัทธามากนะครับพันเอกนครต้องกราบขอบคุณพันเอกนครในที่นี้นะครับที่อุตส่าห์สละเวลาไปร่วมสังเกตการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับรายการมนต์พระเวท
ใช่ค่ะก็คือท่านก็ได้เห็นการทำงานของเราสองคนแล้ว
นะฮะ ครับ
นะคะอาจจะมีการทำงานที่ขาดตกบกพร่องไปนะคะ
ครับ
ทางเราสองคนต้องขออภัยกับแฟนรายการด้วยนะคะเพราะว่า
ครับผม
ในรายการเนี่ยเรา ทำกันอยู่สองคนนะคะอาจจะมีขรุขระกันบ้าง
ครับ คือผมจะเดินทางกันบ่อยมากนะครับ
นะ ใช่ค่ะ
เนื่องด้วยภารกิจที่เราจะต้องทำอย่างละเอียดแล้วเพื่อตอบโจทย์ให้กับแฟนๆรายการได้ดูทุกอรรถรส
ใช่ค่ะ
ทุกมุมมองนะครับทุกความละเอียด
ใช่เพราะว่าเราลงพื้นที่จริงนะคะเวลาเราพูดคุยกับแฟนรายการเนี่ยก็จะตอบโจทย์กับแฟนรายการได้ว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้นะตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
นะคะก็คือเราไม่ได้ เมคขึ้นมาว่าศาสตร์ตรงนี้งี้งี้นะแต่ว่าคือเราให้ครูบาอาจารย์ท่านพูดเองเลย
ครับ ใช่
นะคะมันเป็นเหตุให้เราต้องเดินทางบ่อยๆ
ใช่
นะคะ
แล้วก็ให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยที่เขาอยู่ในพื้นที่ซึ่งคุกคีกันมา30 กว่าปีอย่างคุณเจี๊ยบพัทลุงก็ดีและคุณออสหาดใหญ่นะครับซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเทปสัมภาษณ์ของคุณออสหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ที่เก่าแก่มาก
ค่ะ
แล้วก็ท่านมีทีเด็ดอะไรเยอะ
ค่ะ
นะครับก็คอยติดตามของรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ
ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณตูนแจงลึกในเรื่องของเหรียญรุ่นบูชาครูพระครูปานปรธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อให้แฟนๆรายการได้ฟังกันในเชิงลึกนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็ นี้เดี๋ยวคุณตูนแจ้งในส่วนของเหรียญกรรมการอุปถัมภ์ก่อนนะคะก็คือจะมีในโบชัวนะคะแต่ตอนนี้ยอดเกือบเต็มแล้วนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็คือจะมีเหรียญเงินลงยา1เหรียญนะคะแล้วก็เหรียญเงินลงยาน้ำเงิน1เหรียญ
ครับ ครับ
นวโลหะ1เหรียญอัปปาก้า1เหรียญ
ครับ
ชินตะกัว1เหรียญทองสตางค์1เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดง1เหรียญ
ครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์นะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจอ้าวทำไมเต็มซะแล้ว คือผมต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าสิทธิ์วงในนะครับคือสิทธิ์ที่ศรัทธาอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์น่ะเขารู้ถึงกันหมดนะครับบางทีผมเองก็มีโควต้าได้จำนวนหนึ่งเขาก็ขอว่าเอาขอได้ไหมขอไหมได้ไหมอะไรเนี่ยเราก็รู้สึกจะมีโควต้าให้แฟนรายการด้วยป่ะ
คือ อือฮึ ใช่ มีโควต้าอยู่แค่10ชุดเองจากจำนวนการสร้างนะคะ100ชุดนะคะ
โอ้เหลือแค่10ชุดนะครับ
คือโควต้ามนต์พระเวทได้แค่10ชุดเอง
อ๋อได้แค่10ชุดนะครับ
ค่ะ
จากจำนวนการจัดสร้าง100ชุดนะครับ
ใช่แล้วก็ยอดใกล้จะเต็มแล้ว
ครับ
นะคะก็ต้องแจ้งกับแฟนรายการนะคะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ครับ
ชุดกรรมการชุดที่1 นะคะก็จะมีเนื้อเงิน1เหรียญ
ครับ ครับ
นะคะเนื้อนวะ1เหรียญแล้วก็เนื้ออัลปาก้า1เหรียญนะคะจำนวนการสร้างเนี่ย399ชุดนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ชุดที่2นะคะก็จะเป็น3เหรียญนะคะก็จะมีเนื้อชินตะกั่ว1เหรียญ
ครับ
เนื้อทองแดง1เหรียญแล้วก็เนื้อทองสตังค์1เหรียญ
ครับผม
จำนวน
กรรมการทั้งชุดที่1และชุดที่2เนี่ยครับรู้สึกจะยอดจองก็ไปดีพอสมควรนะครับ
กรรมการชุดที่ 1เนี่ยก็คือสร้างแค่399ชุดตอนนี้ยอดก็ไปเยอะแล้วนะคะก็แฟนรายการท่านใดสนใจก็ติดต่อ
ไม่ชุดที่ 1ชุดที่2 นะครับ ครับ ครับ
call center ของเราได้เลยนะคะ
ครับผมด้านหน้าก็จะเป็นพุทธศิลป์ของพระครูปานปรธโมนะครับที่แฟนๆรายการได้ติดตามมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกบล็อกแม่พิมพ์ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพื่อให้ถูกใจ ครูบาอาจารย์ นะฮะแล้วก็จะมีลายเขาเรียกอะไร ลายมือชื่อพระครูปานปรธโมซึ่งท่านได้เมตตาได้จารลงตามที่คุณผู้ชมได้เคยเห็นกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์ลึกลือ
แล้วก็
กับ
ยันนะอรหัง
ครับผม
ออกมาสวยค่ะคุณตูนเห็นตัวอย่างแล้วนะคะ
ครับผม ต่อไปเป็นอะไรครับคุณตูน
ชุดที่2ไปแล้วนะคะคุณเอก็ต่อไปเป็นเหรียญเดี่ยวนะคะก็
ครับ ครับ
เหรียญเนื้อเงินนะคะสร้าง199เหรียญนะคะ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งฮะเหรียญเงินเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คุณตูน
1บาท
นะฮะแล้วเราจะมีภาพด้านข้างให้คุณผู้ชมได้เห็นรอยตัด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะได้อย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็เหรียญเนื้อนวโลหะนะคะสร้าง 1,999 เหรียญในรุ่นนี้นะคะมีเหรียญเนื้อทองคำด้วยนะคะ
เนื้ออะไรต่อครับ ครับ
สร้าง19เหรียญน้ำหนัก1บาท
ยอดเต็มนะฮะ
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกสัก
อีกนิดเดียวเหลืออยู่ไม่กี่เหรียญครับ
ใช่เพราะว่า สร้างแค่19เหรียญเอง
ครับ
นะคะไปก็จะเป็นอันนี้ไฮไลท์เลยนะคะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าติดจีวรอาจารย์ปาน
ครับ ครับ
นะคะจำนวนการสร้าง 1,999 เหรียญเองนะคะ
ครับ
แล้วก็
เป็นเนื้ออาปาก้าติดจีวรนะครับซึ่งจีวรอันนี้เราได้รับความเมตตาจากคุณใจพัทลุงนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณใจพัทลุงท่านก็เป็นศิษยานุศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับแล้วก็ท่านก็ได้ศรัทธาบารมีของพ่อท่านวัดเขาอ้อทุกรูปเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านได้เมตตามอบให้แล้วก็อันนี้ได้มายากมากนะครับคุณใจพัทลุงได้ให้สัมภาษณ์ไว้แล้วเดี๋ยวติดตามรายการมนต์พระเวทไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับผมต่อไปเป็นเหรียญอะไรครับ
ต่อไปก็เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ
ครับ
อันนี้สร้าง 5,000 เหรียญนะคะ
ครับ
แล้วก็เนื้อทองสตางค์สร้าง 5,000 เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดงนะคะสร้าง 5,000 เหรียญ
ครับ
แล้วก็ที่ไฮไลท์อีกนะคะในเป็นเครื่องราง นะคะก็จะเป็นตะกรุดหนังเสือ
ครับ ครับ
นะคะ สร้างแค่ 399 ดอกนะคะ ตอนนี้ยอดไปเยอะมากแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนแหวนนะคะ เป็นแหวนตัวแหวนเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะคะหัวเนี่ยจะเป็นหางกระเบน
ครับ ครับ
สร้าง 199 วงนะคะ แล้วก็แหวนเงินหัวงาช้างสร้าง 199 วง
ครับ
นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือลูกสะกดไม้พยางนิ้วดำฝังตะกรุดเงินนะคะ สร้างแค่ 299 เม็ดเอง
ครับผมก็อันนี้เป็นวัตถุมงคลและเครื่องรางของรุ่นบูชาครู
ใช่ค่ะ
พระครูปานปรธโมนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะลูกสะกดทำจากไม้พญางิ้วดำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝังด้วยตะกรุดเงินข้างในก็มีอักขระยันนะอรหัง
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นยันประจำตัวของพระครูปานปรธโมนะครับ แล้วก็ลูกสะกดอันนี้ก็ผม แรกๆผมก็นึกว่าลูกสะกดเอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจนะ
อือฮึ
ไปไปมามาพอเห็น ลูกสะกดของรุ่นบูชาครูเนี่ยเราต้องสงสัยต้องขึ้นคอแล้วล่ะครับ
ใช่
ครับผม
แล้วก็
ก็สวยงามมากครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะ อย่างตะกรุดหนังเสือ อย่างลูกสะกดไม้พยางค์งิ้วดำเนี่ย
ครับ
อยู่ในพิธีกรรมของกินเหนียวกินมันด้วยนะคะ
ใช่ ครับผมแล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปเรื่อยๆแล้วเราจะเจาะลึกทุกอันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง ซึ่งผมเองก็แปลกใจนะ
ค่ะ
เป็นกล่องที่ผนึกอย่างดีหมดเลย
ค่ะ
ผมจะรู้กันเฉพาะกับคุณเจี๊ยบกับผมเท่านั้นนะฮะแต่อยู่ๆพอ
ค่ะ
พระครูปานปรธโมท่านแฝงร่างประทับอาจารย์เปลี่ยน ท่านก็ อธิษฐานจิตและปลุกเสกเจิมบล็อก
ค่ะ
เหรียญรุ่นบูชาครูเสร็จ นะฮะท่านก็ใช้ ไม้พรมน้ำมนต์นะฮะ
ค่ะ
ไปเคาะที่กล่อง อันนี้ตะกรุดหนังเสือ
ค่ะ
ซึ่งตะกรุดหนังเสือเนี่ยเป็นวิชาเอกของพ่อท่านปานปรธโมนะครับหรือพระครูปานปรธโมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้รู้สึกอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นี้ท่านทำทิ้งทวน
ค่ะ
เพื่อเชิดชูครูบาอาจารย์ของท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นศาสตร์เขาอ้อโบราณ
โควต้าอยู่น้อยนะคะ
ครับ
ถ้าสนใจก็รีบติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับผม ก็ในค่ำคืนนี้
เวลาหมดอีกแล้วนะคะ
เวลาหมดเวลานะครับก็อย่าลืมนะครับในอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะครับห้ามพลาดนะครับเป็นไฮไลท์เลย
ค่ะ ค่ะ
พิธีปลุกเสกและเจิมบล็อกของพระครูปานปรธโมซึ่งท่านแฝงร่างประทับอาจารย์เปลี่ยน
ค่ะ
และพิธีกรรมในการปลุกเสกและท่านบริกรรมพระคาถาซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ค่ะ
มีเฉพาะในรายการมนต์พระเวทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมสองคนคือคุณเอและคุณตูน
ค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ก็
พบกับเราในวันต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน